はい。お願いします。ありがとう。คุยกับแม่ ผมบอกอะไรรู้ไหมครับ แม่สวัสดีตอนเช้าทำอาหารให้หน่อยได้ไหมวันนี้ ไม่ได้กินอาหารเช้าของแม่นานแล้ว ประมาณนี้แหละครับ สวยมาก โอ้ วันนี้ฟูจิซังสวยมาก ว้าว โอไฮโอคุณผู้ชมตอนนี้หกโมงเช้านะครับญี่ปุ่นนะครับตอนเช้าก็ค่อนข้างสว่างนะครับวันนี้เห็นภูเขาไฟฟูจิสวยมาก อืม กำลังคิดอยู่ว่าวิ่งดีหรือว่าปั่นจักรยานดี ปั่นจักรยานได้เห็นวิวมากกว่าโอเควันนี้ปั่นจักรยานดีกว่าครับฮิคารุยานนท์อยู่นะครับช่วงนี้ผมก็ทำหน้าที่คุณพ่อนะครับก็ทำงานด้วยแล้วก็คุณพ่อเลี้ยงลูกนะผมมีเวลาแค่ตอนเช้าเช้าเวลานี้แหละครับที่แบบเวลาอิสระนะครับก็เลยวันนี้หกโมงเช้าก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่มากไม่เป็นไรครับยังมีเวลาอยู่ของพ่อนะครับมีเวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับอ่าค่อนข้างเวลามีเวลาจำกัดนะครับช่วงเวลานี้ผมใช้เวลายังไงเนาะในชนบทในญี่ปุ่นครับ ไป ปั่นจักรยานดีกว่าไป ข้าวอ่ะนะ นี่ครับกำลังสุกแล้วครับสวยงามเลย สวยงาม ครับผม น่าจะเขาอ่ะเสาร์อาทิตย์นี้เกี่ยวเข้าแล้วครับ เมื่อคืนฝนตกก็เลยไอน้ำ ทำให้ สดชื่น ไอน้ำติดใบเนี่ยดูสิครับ ดูวิวแบบนี้แล้วผมรู้สึกว่าโอ้ กำลัง หน้าร้อนหมดแล้วนะแล้วก็ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีกำลังเข้ามาแล้วนะ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีของญี่ปุ่นนะ ความรู้สึกยังไงรู้ไหมครับ ญี่ปุ่นรู้สึกว่าแบบโอ้ยหน้าร้อนกำลังหมดแล้วดีใจใช่ไหมครับแล้วก็อย่างหนึ่งอากาศร้อนๆเปลี่ยนเป็นเย็นๆสดชื่นเนี่ยครับทำให้เราอ่ะโอ้มาแล้วนะฤดูอ่านหนังสือเย็นสดชื่นเราสมาธิได้ไงครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำให้หิว ทำไมหิว ฤดูอ่านหนังสือ ฤดูกินแล้วก็อย่างหนึ่ง ฤดูออกกำลังมาแล้วอารมณ์ประมาณนี้ครับ โหสดชื่นนะ ถ้าหน้าร้อนร้อนร้อนสุดๆเนี่ยคนเดินแค่นี้ก็ ปวดหัวแล้วนะ หน้าร้อนญี่ปุ่นคน ร้อนคนญี่ปุ่นอะร้อนร้อนแบบร้อนกว่าเมืองไทยอะนะฮะ เชื่อไหมคุณผู้ชม ญี่ปุ่นช่วงหน้าร้อนนะ คนที่ล้มเข้าโรงพยาบาลนะหมื่นหมื่นหมื่นคนนะครับแล้วก็ เอ่อผมก็เช็ค คนที่นะเสียชีวิตก็เยอะเหมือนกันนะครับ เยอะกว่าโควิดนะครับ เชื่อไหมครับ อ่ะโอเควันนี้ ออกกำลังดีกว่าป่ะ สดชื่นมากเลย อากาศสดชื่นมาก うわ、すごい。気持ちいい。นกกาญี่ปุ่นก็เหมือนเมืองไทยครับ สีดำตัวใหญ่ <laughs> เยี่ยนี่เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปแถวแม่น้ำดีกว่า ที่ไม่ใช่ที่ผมไปนะครับไปตกปลาประจำนะ อีกฝั่งหนึ่ง แล้วที่นี่กำลัง ทำถนนเพิ่มนะ แต่ก่อสร้างญี่ปุ่นเนี่ย งานเงียบเงียบ เงียบเงียบ เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหอันนี้สวยจริงๆ สุดยอดเลย อันนี้นะผม ทีนี้หนอ อินากะนะฮะภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอินากะ ภาษาไทยก็คือชนบทนะครับ <laughs> แต่ก็ยังมีคนสร้างบ้านเพิ่มแล้วก็ ทำถนนอะไรเนี้ยครับผมว่าตกใจ ทำถนนน่ะเพิ่มยังมีคนเข้ามาเพิ่มอ่ะเนาะ ก็ดีใจครับดีใจเนี่ยทีนี้ก็สร้างบ้านอยู่ชนบทขนาดนี้ก็ยังสร้างบ้านนะนี่คือว่าแถวนี้น่าจะมีเสน่ห์มั้งครับ <laughs> โอ้ อันนี้โรงเรียนแถวบ้าน โอ้โห เต็มกับภูเขาไฟฟูจิ โรงเรียนแถวบ้านครับ Junior High School ครับ พี่เขาจะมาที่นี่หรือเปล่านะไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจครับ อากาศดีมาก คือคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับช่วงนี้ก็ผมก็อยู่ใช้ชีวิตแบบนี้แหละครับแต่ว่า เอ่อ ดีครับดีครับสำหรับผมมันดีครับช่วงนี้ก็ ใช้เวลากับลูกได้แล้วก็ อ่าค่อนข้างสุขภาพดีครับทำงานได้เยอะไหมไม่ก็เยอะครับ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ ผมก็เลยพยายามตื่นเช้าแล้วก็ให้เวลากับตัวเองแล้วก็หลังจากนั้นก็ผมก็ต้องซื้ออาหารทำอาหาร เลี้ยงลูก <laughs> ดูแลลูกพาไปเที่ยวอะไรเนี้ยครับผมได้ยินว่าอายุจนถึงสามขวบเนี่ยเอ่อเขาจะสร้างสมองสำหรับท่านชีวิตเลยนะอายุเกิดเกิดถึงสามปีเนี่ยสำคัญมากก็เลยผมก็ให้ความสำคัญกับลูก ไปในสามปีนี้โดยเฉพาะด้วยอะครับหลังจากนั้นก็ไม่ใช่ไม่ดูเลยนะก็ดูแลแต่ว่าสำคัญแบบไอ้สัมผัสธรรมชาติแล้วก็ ได้ communication กับพ่อแม่เนาะ อย่างแน่งอันนี้สำคัญมากมากกว่าให้เข้าไปโรงเรียนที่แบบโรงเรียนที่แบบสอนดีๆอ่ะสามขวบเนี่ยนะผมว่าอันนี้สำคัญกว่า เพราะว่าผมตอนเด็กๆผมก็ยัง จำได้แน่เนาะอืมใช่ผมก็อยากให้ เขาก็มี memory ดีๆนะที่อากาศดีๆประมาณนี้ครับ แต่คิดถึงกรุงเทพนะคิดถึงเมืองไทยนะ ขอแนะนำป้ายญี่ปุ่นนะครับที่จราจรนะครับอันนี้ผมชอบมากเลยอิตาวาริโซนเหมือนกับวัยรุ่นจูงมือผู้สูงอายุ ดูแลคนแก่ดีๆนะประมาณนี้ครับ ระวังนะปกติมีแต่ระวังเด็กนะแต่ญี่ปุ่นมีระวังผู้สูงอายุ มาแล้วว้าว ว้าว ฮู้ หน้าตบปาก โอ้ย คุณผู้ชมรู้ไหมทำไมถนนนี้มีจุดๆแบบนี้ มีความหมายนะครับเวลาหิมะตกหรือฝนตกเนี่ยครับ ถนนแบบ ลงไปขนาดนี้มันเลื่อนง่ายครับ การเลื่อนครับ <laughs> แต่ ที่ให้ที่นี่เป็นบันไดเลื่อนเลยอ่ะ มีวัดสีแดง นี่ก็เห็นฟูจิซัน แล้วก็เห็นภูเขาตัวนี้ไหมครับ เทวข้างบนภูเขานี่แหละครับอันนี้ก็ บ้านผมนะ ตะคุนซาโนะ ที่ก่อนตะคุนซาโนะ บริเวณภูเขานี้แหละครับ <laughs> คุณผู้ชมถ้าคุณ มีไอเดีย คุณที่ยอดเขาทำอะไรดี <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงคุณสูงเลย ภูเขาตัวนี้เลย ถ้าคุณมีไอเดียดีๆช่วยเสนอมาหน่อยนะครับช่วยผมหน่อยนะครับทำยังไงดีกับที่ ภูเขาว่างๆเนี่ยทำอะไรดี มีแต่ต้นไม้อันเดียวแหละผมเคยไปดู <laughs> ถ้าเห็นเมฆแบบนี้ที่ยอดเขาฟูจิซันนะครับ เดี๋ยวจะฝนตกครับ แล้วก็ผมอยากจะแนะนำเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เราอยู่ชนบทนะนะ สำหรับผมนะ คืออย่างนี้แหละครับ มี พ่อแม่ อยู่ แถวบ้านผมนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ ก็ทำแบบนี้ได้ โอไฮโอ起きた起きてるか。 <laughs> あのさ、えっと今ねちょっと外あの走ってて家寄ってみ。あの朝ごはん作ってよ、たまには。 <laughs> ね。お願いします。あとね、もうすぐ、すぐ行く。はい。お願いします。ありがとう。 <laughs> คุยกับแม่ ผมบอกอะไรรู้ไหมครับ แม่สวัสดีตอนเช้าทำอาหารให้หน่อยได้ไหมวันนี้ ไม่ได้กินอาหารเช้าของแม่นานแล้วประมาณนี้แหละครับ <laughs> อันนี้เสน่ห์อย่างหนึ่งนะสำหรับผมอยู่ที่ต่างจังหวัดโอเคไปกินอาหารเช้าของแม่แล้วกันนะครับอาหารเช้าญี่ปุ่นแท้ๆเป็นยังไงครับไปดูครับ <laughs> แม่ตกใจ โอเค เข้ามาที่บ้านพ่อแม่แล้วนะครับ อาหารเช้ามาแล้ว โอ้ โห ก็ดูดีนะ แต่ก็ว่าปกติของแม่นะแม่ทำให้ผมแบบนี้แหละครับวันนี้มีอะไรบ้างครับ ข้าว ผักดองมิโซะซุปมิโซะชิรุ ไข่ดาว <laughs> แซลมอนประมาณนี้ครับแล้วก็มีกินข้าวเสร็จแล้วก็ผลไม้ เอ่อชาเขียว โอ้ ไม่ไม่อยากออกหน้า <laughs> ไม่อยากออกหน้ากล้องอะครับ ขออนุญาตด้วยนะครับ น่าสนใจมากいただきますขอแนะนำนิดนึงครับอันนี้ก็คือ อาหารเช้าในชนบทของญี่ปุ่นแท้ๆของ คุณแม่ฮิโรซาโนะ <laughs> いただきますโอ้อันเนี้ยนะผมขออธิบายนิดนึง อันเนี้ย เครื่องปั้นดินเผานะแม่ทำเอง สวยไหมฮะ เขาทำเก่งนะอันนี้ก็แม่ทำเองนะ จานนี้ฮะ จานที่มีแซลมอนอันนี้แม่ทำเองแล้วก็แก้วนี้ แก้วชาเขียว แล้วก็น่าจะ จานนี้ก็น่าจะแม่ทำนะอันนี้ก็แม่ทำเองนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับแตงโมพ่อพ่อทำเอง <laughs> มะเขือเทศก็พ่อทำแล้วก็ผักดองอันนี้แม่ทำเองบ๊วยบ๊วยดอนแม่โบชิอันนี้ก็แม่ทำค่อนข้างทำเองหมดเลยนะฮะอย่างที่ผมบอกนะถ้ามีเยอะใช้ใช้ชีวิตชนบทเนี่ยไม่ค่อยใช้เงินกันจริงๆ <laughs> บางทีไข่ก็มีของให้นะรอบๆบ้าน <laughs> มีไข่เยอะมากเอาไหม เขาก็ไข่ไข่ไก่ให้อันนี้ครับいただきますโอเค มินิโตมาโตะมะเขือเทศ อันนี้พ่อผลิต <laughs> มีสุบันอยู่ตรงนั้น แม่ทำ อืม มามา <laughs> อาหารเช้าเนี่ย คนญี่ปุ่นต้องมี มิโซะซุปครับ มิโซะซุปเนี้ยข้างในมี เต้าหู้อย่างเงี้ยครับเต้าหู้แล้วก็ต้นหอมใช่ไหมแล้วก็แน่นอนมี มิโซะแล้วก็มี เห็ด อะไรก็นั่นだっけなめこだそうเห็ดนาเมโกะอยู่นี้ อืม โอชิ อืม โอ้ฤดูเห็ดมาแล้วนะ ฤดูเห็ดมาแล้วว่าคือ อีกสักพักนี้เดียวนะก็ได้เก็บเห็ดธรรมชาติได้เลย เดี๋ยวพาไปคุณผู้ชมนะคราวหน้า ขั้นต่อไป โอ้อาหารฮิการุยังไงดีอ๋อ คุณแม่ฮิการุน่าจะทำอาหารอยู่นะ ไม่เป็นไรนะ อืม เรียบร้อย เหลือแต่แตงโม ของพ่อ <laughs> กินแบบโอ้เรียบร้อยครับสุดท้ายก็คืออันนี้แหละครับ นี่แตงโม ที่ทำเนี่ยสว่างหน้าหน้าบ้านนี่แหละครับ รสชาติมันไง อืม เอาไหมหวาน อืม อันนี้คืออย่างที่ผมบอกนะครับเสน่ห์ที่ผมอยู่ที่ทางจังหวัดนะครับอยู่ใกล้บ้านพ่อแม่นะ <laughs> คุณแม่ทำอาหารให้ผมบ้านที่ผมก็ขออีกอย่างหนึ่งผมเป็นคุณพ่อแล้วเนาะแล้วก็ลูกก็ตอนนี้สองขวบกำลังจะถึงสามขวบแล้ว เคยอ่านหนังสือว่า จนถึงอายุสามขวบนะ เด็กเราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยสร้างสมองเรียบร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยอ่ะ เราพูดได้ว่าจนจนกว่าสามขวบเนี่ยนะสำคัญกับคนนี้ว่าใช้ชีวิตต่อยังไงอ่ะขนาดนั้นเลยนะก็เลยผมก็ทำอะไรได้กับลูกนะเพราะบางทีหาที่อากาศดีบรรยากาศดี น้ำอร่อยหายใจที่ดี ไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ ของกินดีแบบไม่ใช่ว่าแบบแพงๆนะก็ของกินก่อน ธรรมชาติที่ไม่ค่อยใช้เคมี หรือว่าแบบใกล้บ้านเราเนี่ยก็ผลิตผักหรือว่าผลไม้ได้หมดเลยก็กินแบบนี้มันดีกับสุขภาพแน่นอนอยู่แล้วเนาะ เอ่ออีกอย่างหนึ่งอ่ะ สำคัญที่สุดนะผมว่า สัมผัส กับเด็ก ใช้เวลากับเด็กลูกลูกเรา ลูกตัวเองตลอด ได้มากที่สุดอะเท่าที่มากที่สุดเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเขาลูกกับเราเนี่ยรู้สึก touch touch นะ touch กับเรารู้สึกความอบอุ่นแล้วก็รู้สึกความรักได้จริงๆโดยที่ไม่ต้องพูดนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราสมมุติว่าเออเราก็ต้องทำงานแบบ แล้วก็เออไม่มีเวลาเลี้ยงลูกก็โอเคจ้างคนดีกว่าอะไรเงี้ยครับ ก็เข้าใจนะว่ายุ่งก็ต้องจ้างคนถึงจะช่วยได้นะแต่ว่าพยายามจะพยายามอยู่กับลูกนะ หมายความว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพยายามกับลูกอยู่กับลูกลูกดี มันทำให้แบบสร้างสมองที่ดีแล้วก็ลูกโตแล้วอ่ะทำให้เขาเป็นเอ่อมีความรักหมายความว่าเขารักคือรักคนอื่นเป็นคิดถึงใจคนอื่นเป็นผมหวังว่าจะลูกโตได้แบบนี้ครับก็อันนี้ผมเท่าที่ผมเรียนหนังสืออ่านหนังสือมานะเกี่ยวกับการศึกษาลูกนะ อันนี้สำคัญมากก็เลยผมก็ตรงนี้เลือกจะอาจจะไม่สะดวกที่จะไปซื้อก่อน <laughs> เสื้อก็เหมือนเดิมตลอดเลยใช่ไหม ไม่สะดวกที่จะซื้อของนะไม่มีห้างอยู่ใกล้บ้านนะแต่ก็ผมก็เลือกที่จะสะดวกสำหรับเรียนรู้ครับวันนี้แค่นี้ <laughs> อาหารอร่อยมีความสุขแล้วก็ไขมันก็นะ ไม่อ้วนขึ้นอะไรประมาณนี้นะวันนี้ รูทีนของเช้าของผมนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ต้องพาลูกออกไป เดินเล่น ในป่า อ่าหิมสบายมาก เมื่อกี้ผมบอกแม่ว่า เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวนะ เลี้ยงข้าวเที่ยงแล้วกันนะ แม่บอกว่าโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เขาโลอยู่แล้วแหละผมรู้ <laughs> เขาชอบกินราเมน <laughs> เดี๋ยวพาไป อ่า พาฮิคารุไปที่ไหนดีนะ